ความหิวไม่เคยปราณีปาลิดาเลยเนี่ยในเมื่ออุปกรณ์มันพร้อมแต่แบบ ทำกินแบบเร็วๆแบบประหยัดเนาะก็เลยทำแบบนี้ จริงๆมันคือมีไส้ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะ เป็น ขนมห่อนั่นแหละ แต่ปาริดาขอทำแบบนี้นะ เป็นคนชอบแป้งหนึบๆหนาๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสุกแล้วมันจะเป็นยังไง มาแอบดูขนมสุกหรือยัง โอ้โห สุกแล้วแน่ๆเลยเนี่ย ขนมห่อเดียวก็ทำกินเป็นเนาะ แต่ห่อเท่าบ้าน <laughs> นะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งดีกว่าเนาะ ให้มันสุก 100% เพราะว่าแป้งหนามาก เป็นคนชอบแป้งหนึบหนึบหนึบอะ มา เพื่อความแน่นอน แอบดูเนาะ สุกหรือยัง ว้าว สุกแล้ว 100% สุกแล้ว 100% ทำแป้งหนามาก สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ อันนี้มะพร้าวกวนกับน้ำตาลนะคะ เก็บไว้ แช่แข็งไว้ พอจะทำขนมกินก็เนี่ย แป้งข้าวเหนียวเรามีประจำบ้านอยู่แล้วนะ เราก็จะมีขนมอร่อยๆกินทุกวัน โอ้ อย่าเลียนแบบนะคะ ดูอากาศพี่น้องเหมือนจะหนาวอะไรเนี่ย หน้าฝนเด้เนี่ย แต่เหมือนจะหนาวเลยอะอากาศเย็นยังไงไม่รู้ Bangkok today windy cooler. โอ้ เดี๋ยวจะเตรียมกิน เอ๊ะ กินไงดี เดี๋ยวขอคิดวิธีกินก่อนนะ เหมือนซาลาเปาเลยเนาะ อันนี้ใบตองเราทา เอาน้ำมันทานะ ตอนที่เราจะนึ่งเหมือนเราทำขนม ห่อนั่นแหละ ขนมหมกนั่นแหละนะ ต้องเอาน้ำมันทาใบตองนะ เดี๋ยวปาริดาจะ ทำให้มันเย็นเร็วขึ้น หิวแล้ว หิวแล้ว เราก็จะ ตัด ตัด ตัดมั่วเลยเนาะ ตัดมั่วเลยเนาะ อุ้ย ทำไมน่ากินเยี่ยงนี้ ขนมอะไรนี่ ขนมอันหยังนี่ ไม่เคยเห็น ใช่ไหมแปลกใช่ไหม แปลก ใครชอบดูของแปลกต้องมาช่องนี้นะ หน้าตาช่องก็แปลก การกินการอยู่ก็แปลกอีก โอ้ ใครเคยเห็นขนมหน้าตาแบบนี้ไหม ปาริดาอายุ60ยังไม่เคยเห็นนะเนี่ย โอ้ มาค่ะเพื่อนๆ มาชิมขนม ไปพร้อมๆกับปาริดานะคะ เฮ้ย พาเพื่อนๆอ้วนอีกแล้วนี่ นี่ ปาริดาทำแบบอะไรอะประหยัดเวลาค่ะ กินยังไงพี่น้อง มาช่วยปาริดาหาวิธีกินหน่อยดิต้องตัดอีกเนาะ เอา จะกินได้ยังคะเนี่ย เนาะ โอ้ยเห็ดไปทั่วเนาะ โอ้ ลองนี่ พอกินได้ยัง ค่ะ ได้ คนชอบแป้งหนึบ เฮ็ดไปทั่ว ติดคอไปเนาะ พอกินได้แล้วมั้ง มามามากินขนมแปลกประหลาด กินรีบก็ไม่ได้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวติดคออีก ชอบกินโมจิญี่ปุ่นอะเนาะ แป้งอะ แป้งข้าวเหนียวอะ แต่ปีๆหนึ่งคนญี่ปุ่นก็ ตายเยอะเหมือนกันนะ แป้งโมจิติดคอ <laughs> ก็มาดูคลิปแปลกๆกันเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชม อันนี้ดูเพื่อความบันเทิง <laughs> เบาสมอง <laughs> อ่ะฝนเริ่มมาแล้ว นิดหน่อย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้านะคะ ใส่มะพร้าว Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.